อยากเจอผมแล้วเขาก็เสียชีวิตไปผม
แล้วได้เจอไหม
ก็ไม่ได้เจอนะเพราะผมก็ไม่ได้ไปเพราะอีกวันหนึ่งเขาเสียชีวิต
ไม่ได้เจออีก อืม
ไม่ได้ไปดูที่โรงพยาบาลเงี้ยแต่มันมีเหตุการณ์ก่อนนั้นครั้งหนึ่งมาแล้วเนี่ยตอนที่งานศพเขาเนี่ยงานศพเขาเนี่ยผมก็ไปทุกวันแหละแต่พอวันที่สามเนี่ยผมไปช้าคือว่าไปตอนเขาสวดเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วอดีตเมียผมก็บ่นโอ้โหมาป่านนี้นู่นนี่นู่นนี่คือผมหลับเอออย่าบ่นมากกูมาแล้วก็คือนั่นแหละเอาเข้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 าไปอ่าไหว้แม่เลยจุดธูปไหว้แม่ก่อนอะไรเงี้ยผมก็เข้าไปนั่งจุดธูปแล้วแม่ครับสวัสดีครับแม่ผมมาช้าไปหน่อยครับผมเผลอหลับไปนู่นนี่จังหวะผมพูดพูดอยู่เนี่ยผมได้กลิ่นเนี่ยกลิ่นเหม็นเน่าแบบเน่ามากๆอ่ะ
ครับ ครับ อือหือ
เน่าแบบว่าทะลุทะลุกลิ่นธูปเลย
ครับ
ธูปอยู่อย่างเงี้ยกลิ่น
คือกบกินทูบหมดเลย
กบกลิ่นธูปเราเหม็นจนแบบนั่งตรงนี้ต่อไม่ได้
ครับ
หันไม่มองรอบข้างเนี่ยมึงนั่งกันอยู่ได้ยังไงวะเหม็นขนาดนี้มึงนั่งกันเฉยเลยแล้วเรามันเหม็นเราก็ทนไม่ไหวเราก็รีบปักธูปไม่ไหวไป
คือเราเราเราคิดว่าไม่เหม็นเหมือนกูบ้างเหรอวะประมาณนั้นอืม
เอออะไรประมาณนี้เราปักธูปคือจะมันจะอ้วกแล้วไงเราปักธูปว่าวิ่งออกไปนอก
เออ